ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าเป็นไงบ้างนะกวางขอสับไพ่ก่อนนิดนึง ใบแรกมาเลยค่ะ เป็นไพ่ Empress นะคะ ตามด้วย King of Pentacles นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ ถ้าคุณเจอชาวธาตุดินด้วยกันเองเนี่ย กวางคิดว่าก็จะมีความเงียบๆแหละนะคะ ไม่ค่อยพูดในสิ่งที่คิดสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยหวานอะไรแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่1ไม้ค่ะ หรือไม่ค่ะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มันค่อนข้างรุ่งนะ คุณอาจจะมีช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะ นะ หรือถ้าคุณหวังว่า มีการโยกย้ายเปลี่ยนงานไหม ก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าได้เริ่มต้นงานใหม่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานที่คุณสามารถโชว์ศักยภาพได้เต็มที่เลยนะคะ นะ มาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรเกี่ยวกับความรักอีกนะ มีไพ่2ไม้ค่ะ บางทีเราอาจจะโฟกัสให้กับงานมากจนเกินพอดีก็ได้นะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างออกไป การพูดคุยกันน่ะลดน้อยลง การเอาใจใส่เนี่ยมันลดน้อยลง ดังนั้นเราก็ต้องกลับมาพูดคุยกันให้เยอะมากขึ้นนะคะ เอาใจใส่กันให้มากขึ้นนะ เพิ่มความหวานนะคะ นะ กลับมานับหนึ่งใหม่ในตอนนี้มันก็ไม่สายค่ะนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้อยู่เนาะ หนึ่งไม้เนี่ยมันคือ passion นะคะ ต่างคนต่างก็ยังมี passion ให้แก่กันอยู่นะคะ มาดูกันต่อค่ะ ไพ่สองไม้ยังบอกอีกนะคะว่าความสัมพันธ์ในคลิปนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะ ก็คืออยู่ไกลกันเนาะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ สี่ดาบนะคะ เหมือนกับช่วงนี้เหนื่อยล้าเนาะเหนื่อยกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ต่อมาค่ะ The Fool นะคะกวางขอขยายสี่ดาบหน่อยค่ะสี่ดาบหมายถึงอะไรเอ่ย นะเหนื่อยกับอะไร สี่ดาบขยายมาได้ Devil นะคะอัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็ Judgment ค่ะ บางคนเนี่ยเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ค่ะ หรือความสัมพันธ์ที่เราทุ่มเทให้กับเขาไปแล้วเขาแบบ เฉยๆนะแบบนิ่งๆ ไม่ตอบสนองนะคะนะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ กระวนกระวายเนอะว่าไม่รู้จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะเนี่ยอาจจะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเหนื่อยแล้วก็อยากที่จะหยุดพักเลยก็ได้นะคะนะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการเปิดเผยก็ได้นะ ต้องแอบคุยกันนะเขา ไม่พาเราไปเจอเพื่อนของเขาเจอครอบครัวของเขาเนี่ยต้องเป็นความลับแบบนี้นะคะ นะ หรือบางคนอาจจะแย่หน่อยก็คือ เจอความสัมพันธ์ที่เป็นรักเราสองสามคนเนาะเราจะต้องอยู่ในเงาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เราก็รู้สึกว่าอยากที่จะหยุดพักเนาะบางคนมีความคิดอยากจะหยุดพัก บางคนนี่คือหยุดแล้วนะ หยุดแล้วไม่เอาแล้วพยายามห่างๆออกมาเห็นไหมไพ่สองไม้พยายามห่างๆออกมาไม่เอาแล้ว อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อยากที่จะมีชีวิตชีวาเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อนะเมื่อกี้มีไพ่ The Fool ขึ้นมา The Fool คือ New Chapter ค่ะ คือเรื่องราวใหม่ๆนะคะเราก็ตามด้วย High Priest ค่ะHigh Priest Hierophant เห็นไหมเอ่ย นะเบื่อกับความแบบไม่ลงรอยกัน คุณก็รู้สึกว่า เหมือน บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์มานานเนาะบางคนก็จะไม่กล้าที่จะออกมาเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆใช่ไหมคะ แต่ดูจากไพ่ที่วางขึ้นมาเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่า พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะ พร้อมที่จะมีโลกใบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ ดังนั้นนะตอนนี้ถ้าใครที่ยังแบบ เหงาเศร้าสร้อย ปิดโอกาสตัวเอง ก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วนะคะไพ่มาเปิดทางแล้วนะ ไพ่มาบอกว่าคุณจะเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆ ที่มันน่าตื่นเต้นมีชีวิตชีวา ให้กลับมาแบบเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ โอ้ทุ่มเทมากนะคะ ดังนั้นเมื่อถ้าเกิดรู้ว่ามันเสียเวลาเราก็อาจจะต้องรีบ move on เพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่าสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ King of Wands ขึ้นมาค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ธาตุไฟเนี่ยเขาก็จะมีความแบบทะนงในตัวเองเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเวลา มีปัญหาอะไรกันเนี่ย บางทีก็จะไม่ค่อยพูด นะ ต่างคนต่างฟอร์มนะคะ หรือบางทีเจอธาตุไฟแล้วแบบ พูดพูดพูดแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ นะ วางขออีกใบหนึ่งค่ะ ใบปิดค่ะ ก็คือใบสรุปนะ เป็นไพ่3ถ้วย 3ถ้วยค่ะ คุณจะเจอทางของตัวเองค่ะ คุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะหาเวได้ คราวนี้ ลองขอดูหน่อยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นได้ไหมนะ จะดีขึ้นได้ไหมมาก่อนค่ะ1ใบ Hope ค่ะHope ก็แปลว่าความหวังเนอะ มาดูสิหวังว่าอะไรเอ่ย The Wheel of Fortune ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ7ดาบค่ะกวางขอขยาย7ดาบหน่อยค่ะ ก็ต่อด้วย Magician ค่ะ ถามว่าดีขึ้นได้อีกครั้งไหม ดีขึ้นได้นะ ดีขึ้นได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นมายังไงเอ่ย มีความหวังเนอะ มีความหวัง ถ้าเรายังมีความหวัง ถ้าเรายังสู้ต่อ มันก็ไม่แน่ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ นะ ยัง ดีขึ้นนะ จะมีโอกาสดีขึ้น เหมือนไพ่ขึ้นมาใบต่อมาก็คือ The Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่บอกว่า ถ้าคนนี้ใช่ เขาจะอยู่กับเรา นะคะ ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะมีอะไรสักอย่างที่ให้เขาหลุดลอยไป นะ ให้เขาแบบหลุดลอยไป เราก็จะพาคนที่เหมาะสมกับโชคชะตาของเรา เหมาะสมกับที่เป็นคู่เรา เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เข้ามาในชีวิตของเรานะ ขอดูเพิ่มเติมอีกหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหนคะ โอ้โอ้โอ้ มีไพ่10ดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ Queen of Swords ค่ะ ถ้าคุณจะไปต่อความสัมพันธ์นี้แล้วก็7ถ้วย จะต้องมีความใจแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะนะ เรา เหมือน อย่าดราม่าเยอะอะค่ะ อย่าดราม่าเยอะ อย่าแบบว่าฟูมฟายเกินไปอะไรเงี้ย แต่จริงๆ ถ้าพฤษภเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ฟูมฟายเท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะ ถ้าจะดูจริงๆเนาะ มันก็ต้องดูดาวอะค่ะ ดูดาวใน ตามโหราศาสตร์เนาะ ว่าดาวเนี่ยไปเกาะกลุ่มอยู่ที่ไหน อยู่ในราศีไหนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่พฤษภอย่างเดียวนะคะ นะ ดูแล้วนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อจะเป็นยังไง กวางก็บอกตามตรงเลยนะคะ ว่ามันก็จะมีเจ็บปวดนิดนึงนะ มันก็จะมีเจ็บปวด เพราะมันจะมีความไม่แน่นอนนะคะ อย่างใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็อาจจะยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ก็ต้องระวังจิตใจตัวเองด้วยนะคะ กวางไม่สามารถทำนายทายไพ่มาแบบว่า มันเป็นเรื่องดีอ่ะ มันบวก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 หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูหลอกอ่ะ นะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่พอใจกวางก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อะไรที่ว่าดีเราก็รับเอาไว้นะคะ นะ หรือว่าถ้ามันยังไม่เป็นไปตามนั้น เราก็ขอ ภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็พยายามทำให้มันเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้ามันออกมาในแง่ไม่ดี เราก็แค่ระวังตัวนะคะ คราวนี้ว่าขอดูหน่อยค่ะ ความคิดของเขานะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะ คอแห้งมากเลยอะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะ มี Chariot นะคะ แล้วก็ไพ่ Tower ลืมให้ดูไพ่อีกละ Chariot นะคะ Tower ค่ะ แล้วก็ The Star นะคะ ในความคิดของเขาอะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาแตกต่างกันมากเลย นิสัยใจคอทัศนคติ ความคิดนู่นนี่นั่น คือมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ บางทีคุณอาจจะคุยอยู่กับคนต่างถิ่นด้วยก็ได้นะ ทำให้เขารู้สึกว่า มีความแบบต่างกันเลย ด้านของวัฒนธรรมก็ได้นะ เนี่ยมันมีความต่างกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาบางทีอ่ะ เขาเข้าไม่ถึงคุณเลย นะคะ เข้าไม่ถึงคุณเลย จนแบบพอคุยไปคุยมากลายเป็นมีเรื่องไปแล้วนะคะ เหมือนคือถามถามไปถามถามมากลายเป็นแบบคุณโมโหเขาซะงั้น วีนใส่เขาซะงั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ นะ อันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ นะ พูดดักไว้ก่อนเลย ต่อมาค่ะ เขามองว่าคุณมี อ่ะ ลืมอีกแล้ว ไพ่ Strength ค่ะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ The Star กับ Strength เนี่ย เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ค่ะ แต่คุณดุค่ะ จริงหรือเปล่า ไพ่ Strength คือไพ่ที่ดุนะคะ น้ำไม่มี <laughs> น้ำหมด อ่ะ เขาบอกว่า คุณมีเสน่ห์นะ เวลาที่คุณอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงเนี่ย เขามักจะเห็นคุณเป็นคนแรกเลย นะ คุณโดดเด่นนะคะ คุณมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เข้าใจเขา รับมือเขาได้ แต่คนเรามันก็ยังไงเอ่ย มันก็มีจุด limit นะเนาะ เธอก็อย่าทำอะไรที่มัน ไม่ดีมาก เดี๋ยวฉันจะรับเธอไม่ได้ใช่ไหมคะ เนี่ย เห็นไหม คุณรับเขาได้นะคะ มาขอดูความรู้สึกหน่อยละกันนะคะ ความรู้สึกนะ 8เหรียญจ้า 3ไม้ค่ะ แล้วก็5ถ้วยค่ะ แล้วก็4เหรียญค่ะ ขออีก1ใบนะคะ แล้วก็1ดาบค่ะ ความรู้สึกออกมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นะ บอกไม่ได้ว่ารักหรือไม่รักเนอะ อาจจะยังไม่ชัด แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยังคงหวงแหนอยู่นะคะ ยังคงอยากที่จะมีคุณอยู่ อยากจะโอบกอด อยากจะ ไม่อยากที่จะปล่อยอ่ะ <laughs> ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปนะ อารมณ์แบบนั้นนะคะ นะ แล้วเขาก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่ได้คิดเรื่องเก่าๆ ให้มันวอลแวร์จิตใจอะไรเงี้ยนะคะ นะ เดี๋ยวกวางขอดูหน่อยนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง มา1ใบนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับคนคนนี้นะคะ ให้ลองอยู่เงียบๆก่อน อยู่คนเดียวก่อน ใช้เวลากับตัวเองก่อน ในไพ่มันเขียนว่า meditation เนอะ แต่กวางแบบ declare ให้มันแบบไอ้นี่นิดนึงว่า เราอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อนว่า เรายังต้องการเขาไหม นะ หรือว่าการที่อยู่คนเดียวเนี่ยมันสงบสุขมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ นะ ไพ่บอกว่าให้ดูแลรักษาจิตใจตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารักษาแต่จิตใจของคนอื่นนะ เป็นที่พึงพอใจของคนอื่น โดยที่ไม่ได้ดูแลจิตใจของตัวเองนะ ไม่ดีนะ ไม่ได้นะคะ กวางขอไพ่ข้อความนิดนึงค่ะ ไม่ใช่สิ ของคุณต้องเป็นอันนี้ค่ะ Complicated Love นะคะ หนึ่งใบมาค่ะ สองคนนะคะ คุณกับเขาเนี่ย พยายามอย่าเล่น Mind Game เยอะนะคะ Mind Game คืออะไร ก็คือเธอไม่พูด ฉันไม่พูด เธอทำแบบนี้ใช่ไหม ฉันก็ทำแบบนี้ได้นะคะ มันไม่มีอะไรดีเลยค่ะ มันก็ทำให้เจ็บไปทั้งสองฝ่ายเนอะ ดังนั้นมีอะไรก็พูดคุยกัน หาทางออกนะคะ ตรงไปตรงมาอย่าเสียเวลาไปแค่กับสิ่งนั้นค่ะ เอาเวลาตรงนั้นน่ะ ไปนั่งกอดกันดู Netflix ดีกว่านะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเขามากๆเลยนะคะ เขาอะดูเฉยๆ เขาบางทีเขา acting แบบทำเหมือนเฉยๆก็จริงนะคะ แต่จริงๆอะ การที่เขาทำเฉยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลยนะ เขาอยากจะพูด อยากที่จะเข้ามากอดก็ได้ อยากที่จะหวานก็ได้นะคะ แต่ก็ รู้สึกว่ามันยาก ก็เป็นไปได้นะคะ กวางก็มีความเป็นราศีมังกรเนี่ย เหมือนกันนะ ก็มีความยากเหมือนกันนะคะ อยากที่จะเข้าไปจับมือ แต่ก็รู้สึกแบบฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างนะคะนะ ความเป็นราศีเนาะนะ <laughs> ต่อมาค่ะ เขาถามว่า ต่อมาค่ะ เขาถามว่า มันช้าไปไหมที่จะขอโทษ ช้าไปไหมเอ่ยนะ อันนี้ก็ให้คุณตัดสินแล้วกันนะคะ ลองขออีกหนึ่งสำรับแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะไปกัน เขาเบื่อการทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ จริงหรือเปล่าเอ่ย เหมือนตัวเขาอะก็ยังไม่แน่ใจว่าเราเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า ดังนั้นก็อยากที่จะคุยกันไปก่อนเรื่อยๆนะคะ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่า มันนานแล้วนะ <laughs> อย่างที่วังบอกค่ะ ทุกคนมันก็ต้องมี limit เนอะ ก็ต้อง set limit ไว้ค่ะว่า 5 เดือน 6 เดือน หรือปีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ set limit เอาไว้เนาะ นะ อย่าทำให้มันแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ อ่ะ มีใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากเจอคุณนะคะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณนะตอนนี้ค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะ ข้อมูลของทุกท่านที่มาดูดวงกับกวางนะคะ เป็นความลับนะ กวางไม่เอาไปเปิดเผยที่ไหนนะคะ วางใจได้เลยนะ แล้วก็ ไม่ชวนทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย หน้ากวางดูไม่ทำพิธีนะคะ <laughs> วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย